สวัสดีครับผมโอ๊ตสัตหีบครับก็มาให้ดูว่าวันนี้ผมเช่าพระอะไรกันมาบ้างนะครับมาเช่าพระมานะครับทั้งหมด2บ้านนะครับก็เกือบ7 ล้านบาทนะครับผมให้ดูว่าผมเช่าอะไรมาบ้างนะครับนี่ก็จะเป็นขุนแผนนะครับบล็อก2หลวงปู่ทิมนะครับอันนี้ก็ประมาณ 200,000 บวกลบนะครับอันนี้เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับนี่พระพรหมพระช่องแคอันนี้ก็หลักหมื่นนะครับอันนี้น้ำเต้าหลวงพ่อสดรุ่นแรกนะครับอันนี้ก็หลักหมื่นนะครับผมอันนี้จะเป็นล้อแม็กหลวงปู่โต๊ะเนื้อเงินนะครับก็อยู่ประมาณ 60,000 บวกลบแล้วกันไม่เกี่ยวกับทองนะผมตีราคาพระเปล่าๆนะครับหลวงปู่ทิมนะครับ08บล็อกเสริมนะครับอันนี้ก็หลักหลายๆหมื่นบาทตามสภาพสวยๆก็แสนบวกลบนะครับปู่ทวดนะครับหลังปู่ทิมนะครับอันนี้ก็ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับอันนี้ก็เป็นหลวงพ่อทองสุขนะครับวัดตโนดหลวงเนื้อเงินครับอันนี้ก็หลายๆแสนบาทแล้วกันนะครับหลายๆแสนบาทสวยๆก็หลักล้านนะครับอันนี้ชินราชอินโดจีนก็ 20,000 บวกลบแล้วกันนะครับ อันนี้ผมตีค่าพระอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับทองนะครับอันนี้ก็เป็นบางขุนพรหมนะครับฐานแซมนะครับอันนี้ก็หลายๆแสนบาทนะครับบางขุนพรหมพิมพ์ฐานแซมนะครับอันนี้ก็จะเป็นพิมพ์เสี้ยนตองนะครับพิมพ์เสี้ยนตองนะครับหลวงพ่อกันนะครับพิมพ์เสี้ยนตองก็หลักแสนเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นลูกอมนะครับพระครูประหลัดปานนะครับอันนี้ก็หลักหมื่นนะครับผมล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะนะครับนี่อันนี้ก็หลักหลายๆหมื่นบาทนะครับล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับพระเราเยอะมากเลยครับอันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่เพิ่มนะครับเนื้อทองคำรุ่น2อันนี้ก็หลายๆแสนบาทนะครับอันนี้ก็จะเป็นโสธรนะครับอันนี้สภาพนี้หลักพันนะครับลงยาปี08นะครับก็หลักหลายๆพันบาทนะครับตามสภาพสวยๆก็หลักหลายๆหมื่นนะครับอันนี้ก็จะเป็นบางกระทิงครับอันนี้ก็หลักหมื่นนะครับพ่อปานครับอันนี้ขี่ปลาสภาพนี้ก็หมื่นกว่าบาทนะครับตอนนี้พ่อปานก็ราคาลง นะครับขี่นกก็ 30,000 บวกลบนะครับตามสภาพนะครับอินโดครับอันนี้ก็ 20,000 บวกลบนะครับอินโดจีนนะครับ 20,000 บวกลบนะครับอันนี้เหรียญพุทธไทยสวรรค์นะครับเหรียญพ่อแม่นี่ก็หลักหลายๆพันบาทนะครับอันนี้กริ่งนะครับกริ่งวัดหูช้างอันนี้ก็แสนบวกลบนะครับพ่อทวดนะครับปี 97นะครับพ่อทวดปี 97 อันนี้ก็หลายๆแสนบาทนะครับถ้าแชมป์ก็ล้านบวกลบแล้วกันครับแต่สภาพนี้ก็ประมาณ 2-3 แสนบวกลบแล้วกันนะครับตามสภาพนี้ปี 97 นะครับอันนี้แปะครับอันนี้แปะก็อยู่ประมาณ 60,000 บวกลบนะครับแปะลงสีนะครับอันนี้ก็คุณแม่บุญเรือนอันนี้ก็สวยๆก็แสนกว่าบาทนะครับอันนี้เป็นเนื้อใบลานนะต้องสวยก็ประมาณแสนบวกลบนะครับสวยๆนะยันดงเล็กครับตามสภาพอันนี้ก็หมื่นบวกลบนะครับอันนี้มหาเสน่ห์นะครับนี่มหาเสน่ห์ก็หลายๆหมื่นบาทนะครับอันนี้พ่อทวด06 06ก็จะถูกกว่า08ครับอันนี้ก็หมื่นบวกลบแล้วกันนะครับอาจารย์ทิมแล้วกันอันนี้ก็หลักพันกลางนะครับ 5-6 พันนะครับอันนี้ก็เป็นนางพญาอกนูนนะครับสวยๆก็เป็นล้านครับสวยๆเป็นล้านอันนี้ประมาณสภาพนี้ก็แสนบวกลบแล้วกันตามสภาพนะครับอันนี้จัมโบ้2ครับนี่จัมโบ้2สภาพนี้ก็อยู่ประมาณ 50,000 บวกลบนะครับนี่อันนี้เนื้อฉ่ำมากแต่ว่าหลังไม่ค่อยสวยตอนนี้ก็ราคาลงมาเหมือนกันนะครับอันนี้ก็อยู่ประมาณสัก 30,000 บวกลบตามสภาพนะสภาพนี้นะหลวงพ่อจงนะครับพ่อจงวัดหน้าต่างอันนี้ก็หลักพันปลายถึงหมื่นอันนี้ก็เป็นพ่อทวดนะครับสภาพนี้ก็อยู่ประมาณแสนบวกลบนะครับแสนบวกลบนะครับพ่อทวดอันนี้ก็เป็นปั๊มซ้ำนะครับอันนี้ปั๊มซ้ำสภาพนี้ก็ประมาณสัก 35,000 40,000นะครับพ่อแดงรุ่น2ก็อยู่ประมาณสัก 30,000 บวกลบนะครับนี่พ่อทวดครับอันนี้พระเปล่าๆก็อยู่ประมาณ 40,000 บวกลบนะครับประมาณ 40,000 บวกลบนะครับพ่อทวดไม่เลี่ยมทองก็มีนะครับเราก็ซื้ออันนี้ก็หมื่นกว่าบาท อันนี้ก็ 20,000 30,000 40,000 ตามสภาพนะครับผมซื้อมาเยอะกรอบทองผมก็ซื้อเห็นไหมประมาณนี้ที่ถามว่าผมเช่าพระอะไรบ้างผมเช่าทุกอย่างพี่มีพระอะไรผมซื้อหมดไม่ว่าจะเลี่ยมทองหรือไม่เลี่ยมทองในกรณีที่พระเล่นหาตามความเป็นจริงผมซื้อในราคาปัจจุบันทุกหลวงพ่อจะถูกจะแพงผมไม่รู้ปัจจุบันเล่นแพงก็ซื้อแพงปัจจุบันเล่นถูกก็ซื้อถูกนะครับพี่ๆท่านใดนะครับมีพระอยากจะปล่อยส่งรูปเข้ามาให้ผมดูได้นะไม่ว่าจะเป็นพระเหรียญพระผงพระบูชาเครื่องรางพระยันกุมารนางกวักเครื่องเงินทองเคหน้าทองคำผมซื้อหมดนะครับเนี่ยแค่2บ้านซื้อไปเกือบ7 ล้านไม่ว่าจะเป็นพระแบบไหนส่งรูปมาดูได้นะครับส่งมาหาผมก่อน ID ไลน์ผมเนี่ย @aot3865 เพจผมเนี่ยพระบ้านทั่วไทยสถิตส่งช่องทางแชทหรือช่องทางไลน์ก็ได้เบอร์โทรศัพท์ส่วนตัว 0983955890 ถ้าผมไม่ตอบไม่ต้องตกใจเดี๋ยวผมจะตอบเองบางทีผมติดงานบ้างติดขับรถไปเช่าพระบ้างอะไรบ้างเงี้ยผมจะดูจากรูปเป็นหลักก่อนถ้าดูจากรูปเป็นหลักว่าดูแล้วได้เสียเยอะผมจะวิ่งไปหาถึงประตูบ้านแล้วก็อีกเคสหนึ่งคืออยากจะมาหาผมก็มาได้ร้านผมเนี่ยเปิดเที่ยงวันครับแต่เดี๋ยวนี้จะปิดไวปิดประมาณ2 ทุ่ม 3 ทุ่มถ้าวันไหนผมอยู่ร้านก็อาจจะปิดเที่ยงคืนนะครับแล้วก็ส่งมาทางพัสดุคือช่องทางที่3แบบไหนก็ได้พี่มีพระอะไรส่งรูปมาดูก่อนนะครับถ้าดูแล้วได้เสียเดี๋ยวว่ากันหรือดูแล้วเฮ้ยพี่ส่งมาพัสดุดีกว่าอย่างนี้ก็ส่งมาได้ได้เงินเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่ผู้หญิงผู้ชายคนแก่คนเฒ่ายังไงก็แล้วแต่มาแบบไหนผมซื้อราคาเดียวกันหมดผมซื้อในความเป็นจริงนะปัจจุบันไม่เคยมานั่งหลอกว่าจะต้องพระ 50,000 ซื้อ 10,000ไม่ใช่ผมซื้อตามความเป็นจริงนะครับผมเน้นซื้อเยอะซื้อหลากหลายซื้อวันหนึ่งหลายๆพันองค์ผมซื้อหลายๆหลวงพ่อทุกๆหลวงพ่อที่ขายได้ผมไม่จำเป็นต้องมานั่งหลอกเนาะผมกินกำไรภาพรวมไม่ได้กินกำไรทีเป็นองค์แบบว่าทีเดียวบวมเลยไม่ใช่นะครับก็ประมาณนี้นะครับฝากไว้ด้วยพี่ๆท่านใดมีพระอยากจะปล่อยติดต่อเข้ามาได้นะครับสวัสดีครับ